เตือนภัยแก๊งคอลเซ็นเตอร์รูปแบบใหม่นะครับ เขาจะติดต่อมาขอเป็นเพื่อนกับเราทาง Messenger เสร็จแล้วอีก 2-3 วันก็จะโทรมาทาง Messenger เพราะว่าไม่มีเบอร์ก็สามารถคุยกันได้ วันแรกเขาจะส่งโปรไฟล์มาให้เราดูว่าเขาเป็นชาวสวนนะครับ เป็นชาวสวนลำไย ส่งรูปการขึ้นต้นลำไย การเก็บลำไยมาให้เราดู อีก 2 วันต่อมานะครับ ก็จะส่งรูปการส่งลำไยที่ล้ง บอกว่ากำลังรอเข้าคิวส่งของอยู่ นึกถึงน้าอยากส่งลำไยมาให้น้ากิน เพราะลำไยราคาไม่ดี เราด้วยความสงสาร ทีแรกบอกว่าไม่เป็นไรไม่เอา เขาก็บอกว่าอยากสร้างความสัมพันธไมตรี ส่งให้ไม่คิดอะไร เราเลยบอกว่าถ้าส่งมาถึงแล้วเดี๋ยวจะโอนค่าลำไยไปให้ ด้วยความสงสารคิดว่าจะให้ราคามากกว่าราคาในท้องตลาด เดี๋ยวจะโอนค่าขนส่งไปให้ก่อน เขาแจ้งมาว่าค่าส่งประมาณ 100 กว่าบาท เราก็เลยโอนให้ หลังจากนั้นติดต่อไม่ได้อีกเลย